ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับช่างบูมฟ้าคลองสามจะมาแนะนำเรื่อง หวีคลัตช์ลูกปืนคลัตช์ของ TOYOTA REVO กับ Vigo ข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ที่มีปัญหาของตัวนี้คืออะไรเอ่ย
ชุดคลัตช์ชุดนี้ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ครับผมเปลี่ยนหนึ่งเดือนเองเกิดอะไรขึ้น
แผ่นร่อนหลุดหมดเลย
ครับนี่คือสภาพหนึ่งเดือนนะครับ ใช้งานประมาณสัก ไม่กี่พันโล ไม่แน่ใจว่าถึงหรือเปล่านะครับ
เห็นได้ชัดเลย ส่วนลูกปืนคลัตช์นี่ใส่มาผิดครับเป็นของไอตัว วีโก้สามพัน
ครับตัวนี้
ใส่มาผิด
ครับตัวที่ถูกต้องก็ต้องเป็นตัว
จะเป็นตัวนี้ครับ
ครับผม
ความสูงต่ำเห็นได้ชัด
ได้ชัดนะครับเรื่องความสูงต่ำนะครับดูได้เลยครับเนี่ย โอเคต่อครับ
แล้วก็ตัวหวี ตัวหวีเหมือนกันความสูงต่ำเหมือนกัน
สูงต่ำก็เห็นได้ชัด
ต่ำ ใส่มาเป็นของวีโก้สองจุดเจ็ด
ครับผมส่วนตัวจานคลัตช์ แผ่นคลัตช์ผ้าคลัตช์
ตัวนี้เหมือนกันใส่มาเป็นของวีโก้สองจุดเจ็ด
ครับผม
ส่วนตัวนี้จะเป็นของรีโวครับ
ครับ
รีโวกับวีโก้คนละตัวครับ
ผล ครับผมผลสุดท้ายก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับผมช่างบุมฟ้าคลองสามครับผมสวัสดีครับ